สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแมตช์การแข่งขันในแมตช์ที่สองของน้องๆ ยุวชนไทยรุ่น ยู สิบแปด ปีนะคะ ในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งในแมตช์นี้นะคะ ทีมชาติไทยนะคะ พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา โดยทีมชาติไทยนะคะ แพ้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาไปด้วยคะแนน สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ค่ะ ทำให้ทีมไทยของเรานะคะ ยังไม่สามารถเก็บแต้มจากการแข่งขันในแมตช์นี้ได้นะคะ แต่ถึงแม้ว่าทีมไทยจะไม่สามารถเก็บแต้มจากแมตช์การแข่งขันนี้นะคะ ยังไงทีมไทยก็เข้ารอบต่อไปแล้วอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากทีมชาติไนจีเรียนะคะ ถอนทีมไม่มาทำการแข่งขัน จึงทำให้อีก สี่ ทีมที่เหลือในกลุ่ม ซี นะคะ เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปเลยนะคะ โดยปริยาย ไม่ว่าหลังจากนี้อีก สอง แมตช์ที่เหลือ ทีมชาติไทยจะชนะหรือแพ้ก็แล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมการแข่งขันในวันนี้ของน้องๆ ยู สิบแปด ของไทยเรากันดีกว่านะคะ ซึ่งในแมตช์นี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องๆเนี่ยสำหรับเราแล้วเนี่ยมองว่าเล่นได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซตหนึ่ง เซตสอง หรือแม้กระทั่งเซตที่สาม ที่เราเกือบจะปิดเซต และเกือบจะได้เซตจากสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ในช่วงท้ายเซตค่ะ สหรัฐอเมริกานั้นเสิร์ฟได้ดีมากจริงๆนะคะ จนทำให้เรานั้นไม่สามารถ รับลูกเสิร์ฟของอเมริกาขึ้นมาได้นะคะ ก็เลยทำให้เรานั้นเสียเซตไปเลยค่ะ ในเซตที่สาม น่าเสียดายมากๆนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเซตที่สามเนี่ยเป็นเซตที่สูสีและเราก็เล่นได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับ เกมเสิร์ฟ เกมบุกนะคะ เราทำได้ดีมากเลยจริงๆนะคะ ก็ต้องขอชื่นชมน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็จากแมตช์การแข่งขันนี้เนี่ย เราจะสังเกตได้ว่า ทางทีมไทยของเราเนี่ยจะไม่ค่อยเล่นบอลสูตร ซึ่งถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลทุกๆคนที่ติดตามวอลเลย์บอลทีมชาติไทยจะรู้ว่าทีมชาติของเราจะเป็นทีมชาติที่ถนัดในเรื่องของการเล่นบอลสูตรนะคะ เรื่องของการเล่นทับ X ทับหน้าทับหลังการจ่ายแบบไขว้นะคะ ให้ตัวตีขยับเข้ามาตีด้านในบ้างนะคะ แต่ในแมตช์นี้นะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นนะคะ ก็คือทีมชาติไทยเน้นไปทางหัวเสา แล้วก็เล่นบอลแบบโครงสร้างซะส่วนใหญ่นะคะ คือจ่ายหัวเสาซ้าย หัวเสาขวา ถึงแม้ว่าบอลแรกเนี่ยเราจะเปิดบอลได้เข้าจุดตัวเซตก็ตามนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยจ่ายบอลเร็ว แล้วก็ไม่ค่อยจ่ายบอลผสม ส่วนใหญ่แต้มที่เราได้มาเนี่ยได้มาจากการ ตีบอลหัวเสาจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าทำไมโค้ชถึงไม่ยอมให้น้องๆเล่นแผนบอลผสม ซึ่งตรงนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าทีมเราเนี่ยได้เข้าสู่รอบต่อไปแล้วอย่างเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ ไม่มีการตกรอบในรอบแรกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นทางทีมสตาฟโค้ชเนี่ยอาจจะทดลองเกมโดยการให้ทีมไทยนะคะเน้นเล่นบอลหัวเสาซะเป็นส่วนใหญ่ เพื่อเป็นการแก้เกมในกรณีที่เราเจอคู่ต่อสู้ที่สามารถจับทางบอลผสมของเราได้ ถ้าคู่ต่อสู้สามารถจับทางการเล่นบอลผสมแบบไทยได้ เราก็จะได้มีการเล่นแบบหัวเสาแบบยุโรปนะคะ และนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีและเหมาะสมที่จะฝึกให้เด็กๆได้เล่นบอลหัวเสา แล้วก็ทำแต้มจากบอลหัวเสา ซึ่งวันนี้เด็กๆก็ทำได้ดีมากนะคะ ถึงแม้ว่าส่วนสูงของทีมเรานั้นจะเป็นรองทีมชาติสหรัฐอเมริกาอยู่เยอะทีเดียวเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดนี้เนี่ย ชุด ยู สิบแปด ของเขาเนี่ย ส่วนสูงเนี่ยเทียบเท่ากับชุดใหญ่ของเขาที่ได้แชมป์โอลิมปิกเลยนะคะ ส่วนสูงนี่สูงมากจริงๆนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ย พลังการตบของสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างหนักนะ แต่ทีมไทยของเราก็ตบหนักเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนเลยนะคะที่ทำคะแนนจากการตบได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ อย่างน้องหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ หรือว่าเป็นน้องหมายเลขแปดเนี่ยนะคะ การตบค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวนะคะ สำหรับทีมชาติไทยก็ไม่แพ้สหรัฐอเมริกาเหมือนกัน แต่เราจะแพ้ตรงที่บอลแรกค่ะ การรับบอลแรกของทีมเราก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเชื่อได้เลยนะคะว่าถ้าทีมไทยเนี่ยมีการรับเสิร์ฟที่ดีนะคะ เราสามารถทำเกมรุกที่มีประสิทธิภาพได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับวันนี้ต้องยอมรับจริงๆเลยค่ะว่าทางทีมอเมริกาเนี่ยเขาเสิร์ฟดีมากๆ หลายๆคนนะคะเสิร์ฟแบบ ปากเลียดเน็ตมาเลยนะคะ แบบพุ่งมาเลยนะคะ รับค่อนข้างยากนะคะ หลายๆคนเสิร์ฟดีมาก แล้วก็แต้มที่ได้จากการเสิร์ฟของอเมริกาในวันนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าถ้าทีมเรานะคะสามารถ แก้ไขการรับลูกเสิร์ฟได้นะคะ สามารถรับลูกเสิร์ฟได้ทุกลูกเลยนะคะ เราก็สามารถต่อกรกับทีมใหญ่ๆระดับโลกได้อย่างสนุกเลยล่ะค่ะ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมสาวไทยในวันพรุ่งนี้นะคะ ทีมชาติไทยของเราจะพบกับทีมชาติโรมาเนียค่ะ เวลา ห้าทุ่มตรงนะคะ เวลาตามประเทศไทยเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ก็อย่าลืมชม ลืมเชียร์ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆชุด ยู สิบแปด ของไทยเราด้วยนะคะ ในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเม็กซิโกในปีนี้ค่ะ และเพื่อนๆนะคะก็สามารถเข้าไปรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลของน้องๆ ชุด ยู สิบแปด นะคะ ได้ที่ช่อง YouTube ของ Volleyball World ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ